สวัสดีครับผมเซลปอนครับวันนี้ผมมีโปรโมชั่นนะครับรุ่นนี้เลยนะครับเป็นรุ่น Mu-X Active ครับเครื่อง 1.9 สีขาวมุกนะครับผมครับรุ่นนี้จะมี2สีนะครับมีขาวมุกกับสีบรอนซ์เงินนะครับผมนี่รุ่นนี้เลยครับหล่อๆรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ ราคาครับอยู่ที่ 1,166,000 บาทนะครับผม สวยงามครับตัวนี้เป็น model year 2023 เลยนะครับผมนะครับ รุ่นนี้จะเป็นแม็กขอบ 17 นะครับผมนะฮะ ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ นี่ครับสวยๆหล่อๆเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับโปรโมชั่นครับดาวน์เริ่มต้นเพียง 15,600 บาทนะครับ ผ่อนแค่ 17,275 บาท 7 ปีครับผมฟังไม่ผิดครับผ่อนสบายๆนะครับผม 17,000 กว่าบาทนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ทัก inbox เข้ามาได้เลยครับที่เพจเซลปอนอีซูป้ายแรงโปรแรงจัดเต็มครับผมหรือเพจนะครับอีซูประกิตเขาวังราชบุรีครับผมก็เซลปอนขอฝากโปรโมชั่นดีๆสำหรับรุ่นนี้เลยครับ Mu-X Active นะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับก็จะมีเซลล์นะครับคอยให้คำปรึกษาครับเกี่ยวกับทางลูกค้าทุกๆอาชีพเลยนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับก็ผมขอฝากโปรโมชั่นดีๆสำหรับอีซูประกิตเขาวังราชบุรีด้วยครับสวัสดีครับ